สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับหนังสือวิธีปฏิบัติกรรมฐานด้วยตนเองแบบง่ายๆ โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะ สำหรับในวันนี้เราก็มาต่อด้วยเรื่องเกี่ยวกับศีลและกรรมบทสิบนะคะ อาจจะมีวิธีปฏิบัติยังไงต่อจากตอนที่แล้วนะคะ สำหรับศีลควบกรรมบทสิบท่านให้ปฏิบัติดังนี้ อันดับแรกจงมีความเข้าใจว่าการปฏิบัติคือการใช้อารมณ์ให้เป็นสมาธิ หมายถึงว่าจำได้เสมอไม่ลืมว่าศีลและกรรมบทสิบมีอะไรบ้าง เมื่อจำได้แล้วก็พยายามเว้นไม่ละเมิดอย่างเด็ดขาด ใหม่ๆอาจจะพลั้งเผลอละเมิดไปบ้างเป็นของธรรมดา เมื่อชินคือชำนาญที่เรียกว่าจิตเป็นฌาน คือปฏิบัติระวังจนกระทั่งไม่ต้องระวังก็ไม่ละเมิด อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นฌานในศีลและกรรมบททั้งสิบประการ ผลที่ทำก็ได้มีผลขั้นต้นก็คือไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม หรือมาเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดีตามที่กล่าวมาแล้ว ผลของศีลและกรรมบทสิบมีดังนี้ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์ให้ได้รับความลำบากตลอดชีวิต เว้นอย่างนี้ได้ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะเป็นคนที่มีรูปสวยมาก ไม่มีโรคเบียดเบียนอายุยืนยาวครบอายุขัยตายใหม่ไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน สอง เว้นจากการถือเอาทรัพย์สินที่คนอื่นไม่เต็มใจให้ หรือขโมยของเขาตลอดชีวิต และมีการให้ทานตามปกติเว้นตามนี้ได้ และให้ทานเสมอตามแต่ที่จะให้ได้ ถ้ายังไม่มีพอให้ได้ก็คิดว่าถ้าเรามีทรัพย์เราจะให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์ อย่างนี้ถ้าตายไปจากชาตินี้ก็จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม หมดจากบุญจากเทวดาหรือพรหมจะมาเกิดเป็นคนจะเป็นคนที่ร่ำรวยมากมีความปรารถนาในทรัพย์สมหวังทุกอย่าง ทรัพย์ไม่ถูกทำลายเพราะโจรไฟน้ำลมและจะรวยตลอดชาติ สาม เว้นจากการทำชู้ลูกเขาผัวเขาเมียเขาตลอดชีวิต เว้นอย่างนี้ได้ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วลงมาเกิดใหม่ จะเป็นคนมีคนในปกครองดีทุกคนจะไม่หนักใจเพราะคนในปกครองเลย สี่ เว้นจากการพูดปด ห้า เว้นจากการพูดหยาบ หก เว้นจากการพูดยุให้ชาวบ้านแตกร้าวกัน เว้นจากการพูดจาที่ไม่เป็นประโยชน์ตลอดชีวิต เว้นอย่างนี้ได้ หลังจากตายแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วมาเกิดเป็นคน จะเป็นคนที่มีวาจาเป็นที่รักของผู้รับฟัง ไม่มีใครอิ่มหรือเบื่อในการฟัง ถ้าพูดจาตามภาษาชาวบ้านท่านเรียกว่ามีวาจาเป็นมหาเสน่ห์ หรือมีเสียงเป็นทิพย์ คนชอบฟังเสียงที่พูด การงานทุกอย่างจะสำเร็จ เพราะมีเสียงทรัพย์สินต่างๆจะเกิดขึ้นเพราะเสียง ถ้าพูดโดยย่อก็ต้องพูดว่ารวยเพราะเสียงหรือเสียงมหาเศรษฐีนั่นเอง เจ็ด เว้นจากการดื่มน้ำเมาที่ทำให้เสียสติทุกประการ ตลอดชีวิตเว้นได้ตามนี้ เมื่อเกิดเป็นคนใหม่จะไม่มีโรคปวดศีรษะ ไม่เป็นโรคประสาท ไม่มีโรคบ้ามารบกวน เป็นคนที่มีมันสมองดีปลอดโปร่งในอารมณ์ เป็นคนฉลาดมาก แปด เว้นจากการคิดอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน ข้อนี้ไม่ได้ขโมยและไม่คิดว่าจะขโมยด้วย เป็นการคุมอารมณ์ใจ เก้า ไม่ประทุษร้าย จองเวรจองกรรม จองล้างจองผลาญใคร มีจิตเมตตา คือความรักในคนและสัตว์เสมือนรักตนเอง และสิบ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนทุกการ ไม่สงสัยในคำสอนและผลของการที่ปฏิบัติตามคำสอนแล้ว มีผลความสุขปรากฏขึ้น ผลของการเว้นในข้อ แปด เก้า และสิบ นี้ เมื่อเกิดใหม่จะเป็นคนที่มีอารมณ์สงบสุข ไม่มีความทุกข์ทางใจแต่อย่างใดเลย และเป็นผลที่ทำให้เข้าถึงพระนิพพานง่ายที่สุด เมื่อท่านเว้นตามนี้ได้ การเว้นควรเว้นแบบนักเจริญสมาธิ คือมีอารมณ์รู้เพื่อเว้นตลอดเวลา เมื่อเว้นจนชินจนไม่ต้องระวังก็ไม่ละเมิด อย่างนี้ถือว่าท่านมีฌานในศีลและกรรมบทสิบประการ ท่านเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐาน อานิสงส์ที่ได้แน่นอน อานิสงส์ก็คือผลของการปฏิบัติให้ได้ครบถ้วนและทรงอารมณ์ คือไม่ละเมิดต่อไป ท่านบอกว่าเมื่อตายจากความเป็นคนชาตินี้ ไม่มีคำว่าตกนรกเป็นต้น ต่อไปอีก ในระยะแรกก่อนปฏิบัติท่านจะมีบาปหนักหรือมากขนาดไหนก็ตาม บาปนั้นหมดโอกาสลงโทษท่านไปตลอดทุกชาติ จนกว่าท่านจะเข้าพระนิพพานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลของการทรงฌานนะคะ ในศีลและกรรมบทสิบ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐานนะคะ อันนี้สงส์ก็คือไม่ตกนรกแน่นอนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับเรื่องราวว่าเมื่อไหร่จะไปนิพพานนะคะ สำหรับในวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ